ท่านเจ้างอตัดไม้ทำอะไรครับ
หลุดที่หลุดที่
เหล็กปิ้งหนู สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที เหล็กปิ้งหนูตามกันดีครับพี่น้อง อืม วันนี้บริษัทของเรานะครับ ท่านประธานท่านรองประธานท่านเลขา กลับมาสำนักงานใหญ่พร้อมกันเลยวันนี้
ได้ตัวเดียวตั้งตัวแรกมาแล้วแต่ก็รุดละรุดรุดแล้วแล้วเลย
กำลังเตรียมตัว หุงข้าวหุงปลากันละครับ
กวดมันไปแต่
ท่านเจ้างอก็ หลังจากที่ตัด
หนู
ไม้ไผ่ที่กอไผ่มาเหลา
จะได้มัน
เพื่อ จะปิ้งหนู ออกมาจากถุงแล้วครับ
มันจะแม่งูเหลือมมันจะเป็นจอนต้นมันจะเป็นหนู โอ้โหไงเป็นอะไร ป้าหยามนนี่เลยนะ
หลัง หลังนึงอ่ะเนี่ยเนี่ยคู่กลาง ที่ได้จอนตัวเมียน่ะ เมื่อเช้ายังตั้งโดยเนี่ยที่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 ไปเอาจอนตัวนี้มาจอนน้อยตัวเมียน่ะ
ตัวนี้น่าจะเป็น หนูท้องขาวครับผม
ไปเลาะเมื่อกี้เนี่ย
ร่มดิ
ไว้ดึงเข้ารูแล้ว
เอาไปยังล่ะมันมันอะไรของงู
ร้อน
มันจอนพอดมันก็มัน ก็มันงู ขาดบ่
บัวไม่ขาด
โอ้ยงูเนี่ย
จะป้อนหลานรถ มันเป็นไหน มันเป็นขา
ช่วงอยู่กินตามประสาคนหาหนู โดยบริษัทบ้านห้วยยาง
โอ้มันเลยจอนจอนจอนหน่อย
หมู่สามตำบลละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
มันแท้จอนหน่อย
คิดว่ามันตายอยู่ไม่รู้อ่ะ
เปิดเบิ่งแล้วไปเห็น
งัด ปากตัว งัดดินออก
มีต้องมีหนูต้องเขาแต่ละ
ออกงานเรียน
ก้อน
เยี่ยม
ได้
ตามไปด้วยหนูใหญ่หนึ่งโต
ยังรอมาโอ้เนี่ยบ้านสองสามหลังตามมันตก นอกห้อง เขาว่าไฟจุดแล้วเขาก็ไถพร้อมเนาะโอ้ยหามเอ้ย
แล้วจุดมันทวนประมาณผมผมห่างน่ะ โคบตันน่ะ
แล้วมองนังมันจุดตะโดนแล้วห้อยท่ากันลาไปเนาะพอคนถือคนไฟเนาะ โอ้ย มันอยากอยู่ใกล้กัน
ปึ๊บ
จุ่มแมงเลย
ตัดไม้ไผ่มาก็มัดด้วยไม้ไผ่
แดงสองใหม่ถ้าเป็นคู่เนาะในหน้ามันบ่ใหม่เนาะมันหกหกเนาะ
โอ้แข็ง
มันกัดหญ้าแต่มันเรื่อยๆเลยอย่างบ่มีหาข้องบ่เห็นหาคุยก็บ่เห็นเลย
เหลาอีกสักหน่อยเยี่ยม
จ้ามันอยู่ไหนต้นหญ้านี่กับเขาคนเขาเยอะมันเรื่อยๆเลย อ๋อเราขังแท้ก็บ่เห็น ทางมุนไปเรื่อยๆ ผมว่าคุ้ยมันก็มีได้หละมันคือบ่ยามมันมุนกันได้ หญ้ามันเป็นหญ้าหางเสียครับ หญ้าต้นโน่ต้นอะไรนี่ มันกัดไปแล้ว พ่อเป็นหกแต่ใช้สามสี่หลังพ่อเป็นหก
สุดยอดบึ้ม
บางคน
แต่พ่อมาถึงแนวเดี๋ยวยางเราเบิ่งเบิ่งว่า
ของใครของเจ้า
ขึ้นเตากันเลยครับผม
ยางมาเขาเจ้า
หมอผมผมยังว่าพี่ตัว ผมยางคู่มาเลยยางเกิดมาเบิ้งเบิ้งดากกล้วยกองคนกูจุดอยู่
ยางพูดมาเลย
ยางคู่ความฮอดนอนยางคู่พี่เลยมาเปลี่ยน
ทำกันแล้วเอาเอา มันคือมันคือมันยังคือเสียแล้ว นี่ก็ถือเรียก พอดีก็ทำไป
ย่างไปเรื่อยๆ ใกล้สุกแล้วครับผม
เออ ต้องยางดีครับต้องยางโน้ต
เนาะอยู่ในต้องยางใส่เขาอยู่ในนั่นกับเมีย ในตาน่ะ ใส่ไปแล้วอันว่าน
เอ้ย ยำปลากระป๋อง ปลาไหน
บรรยากาศ
แอดรถ
กำลังย่างหนูครับผม
ถอยดัก เขาเหยียบดักไม่กล้ามา
หาหยาได้
หาหนู
หาหนูดิล่ะ
ครับ
ได้บ่
ได้หอจนพ้น
เขาทาแต่ว่าห่างเอาเดีย
ครับห่างเอา
ได้ยักโตนะหนู
หลายอยู่เพื่อที่พ้นตัวอยู่
หาย้ำกลางคืนเนี่ยย้ำเว้นน่ะ
เนี่ยมันขึ้น มาเต้าวันน่ะ
เจ้า
ครับ สองขึ้นมือนี่ละมืออื่นกลับบ้าน
พ่อใหญ่อยู่บ้านไหนครับ
อยู่คอนสวรรค์กว่า
โอ้โหคอนสวรรค์เลยเจ๊
แมน
ปาด
บ่แม่นนครสวรรค์และอำเภอคอนสวรรค์
โอ
ครับคอน้สวรรค์
มาหาไก่เดีย
เออ
โอ
มาไก่เดีย
้
มันบ่มีที่ไรอยู่พุ่นน่ะ เคยมาอยู่ประจำตัว
ย่า ย่าย่าคอนสวรรค์ไม่มีเดี๋ยวพ่อ
หมีมันเหี่ยว
เหี่ยวเตี๋ย
แล้วก็งัวก็หลายมันบ่
เลี้ยงเลี้ยงวัวกี่ตัวพ่อ
มันบ่คู่กัน
เลี้ยงวัวกี่ตัว
ผมเจียวไปสองตัวหนึ่ง
อ๋อครับครับครับผม
ทั้งทั้งเบิดมันก็ยี่สิบกว่าตัวแล้วมูนั่นปล่อยตามทุ่งเอา
ครับผมครับผม
ไฟช็อต
ไงเดินทาง โชคดีนะพ่อเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆแวะทักทายครับ
ให้กินน้ำ
อ่า
ครับ
ว่างาม
ฮะ
ผม
มาเกี่ยวให้กินน้ำว่างาม
บ่กับบ่งามดอก
<laughs>
ชุมนี้มันเป็นงัวขุนงัวหยังแบ่งเสีย
ว่างามเรื่องสองตัว ครับ
ครับ
โอ้ยมาไก่เอาหน่อยเว้ย
พวกเจ้าอยู่ไสก่อนนะ
อยู่จตุรัสครับ
โอ้อยู่ใกล้ๆตัวนี่แม่
มาไกลเหมือนกันฮะพอๆกันแหละ
หน้างามบ่ทั้งนั้นน่ะ
เออ
ก็หาคนก็หาหลายกันแหละครับบ่มีหน้าแซง มีหน้าปี
อ๋อครับผมครับผม
เจ้า
มีหน้าเงี้ย
อ๋อ
คือว่าเพียงหายมาไกลเลยครับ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 
โชคดีครั้งเด้อพ่อเด้อ
เอาก่อน
ปาติโท มาจากอำเภอคอนสวรรค์ ห่างตรงนี้ก็ประมาณสี่สิบกิโล
ตะวันไปจะไปฮอดเจียงข้อจะไปฮอด
โอ้สุดยอดสุดยอด
บนไปนี้
ไปไหน
มาลัด
มาดู
ฮะไปว่าลาดไปนี่สิ
หนูย่างต่อดีกว่าครับผม
เดี๋ยวต้องไปหนวด ไปหนวดแล้วไป แล้วไปเพ่งเปล่าน้ำมันนี่เห็นไหมเจ้
ท่านจะเงาะ เตรียมตัว
พ่อว่าคำไหนเขา
ก่อข้าวสารลงหม้อจะหุงข้าวแล้ว
เทียบด้วยเลยเบิ่ง เอามันไว้กลับแล้วมันหลงทางเหมือนกัน เขากล้าเขามา
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
มาถึงมาอย่างไปใส่เหี่ยวใส่อย่างแล้วผล
เป็นรถ
ปึ๊บ
เขาใส่เต็มทุกคน ขึ้นเหรอ
ส่วนท่านประธานครับผม
ทำอะไรกิน
สุดยอดเลยครับพ่อ เขาเรียกอะไรครับพ่อเนี่ย
ออกปลาล่า
เยี่ยม ตีไข่เป็ดเข้าไป ปึ๊บ ผมชอบฮะเมนูนี้มันอยู่ในหม้อข้าว
อืม
<laughs>
ฝุ่นมันเยอะอะ
ประกาศแล้ว
สามใบ
โอเค
โอเค ไม่ใหญ่อะไรครับพ่อ
แม่ใหญ่สอนจ่า
เยี่ยม
จ่า
แกเมื่อยแกแล้ว
พ่อจ่ามันเลย มันเอาไปเครื่องนึงเขาได้เครื่องนึงนะ
ตั้งหม้อข้าวสักหน่อย
บางทีถึงกันว่าได้เขาดีๆเลยนะที่เที่ยว
ห้าพันเนี่ย
ที่เที่ยวก็จบเลย
ที่แรกสามสิบเอ็ดสามสิบสอง
มันได้แต่ส่วนเฮ้ยตาไปได้
เราไปมา หาหาที่เบี้ยแดงเขียวไว้กัน
มันว่ามันสีคุยว่ายังดียังดี
แดงแดงกัน
บักบักบักจันเขามาสีที่พี่บด
สืบ
เดี๋ยวไปโทษลุงสี ไหนเอาเอาเด็ดขาดเอาอะไรอะไรก็ที่เท่านั้น
ดู หนูสักหน่อยครับผม
บัดนี้คนก็ได้หลายแต่ตันไม่เขาแม่นแล้วเขาเจ้า
อ่ามาละเออมันมันนั่นแหละวงอยู่แล้วนั่น แต่ละเที่ยวห้องเห็นในเจ้าที่ไม่ก่อน
เด้อเนี่ย
ขวดที่สอง คนไหนแท้ละยังคนลันตัวนี้ เออมือนี่มือขึ้นที่สอง ได้หลายก็ว่าอยู่ไหนมันขึ้นว่าสมควร อัดอยู่ มือนี้ก็ตายก็เด้อ
ท่านจะง้อเส้นเจ้าที่ครับผม เมื่อคืนสิบกว่าโตแล้ว วันนี้คืนนี้เจ้ากี่โตครับผม
ยังไม่รู้ ไปดูก่อน
ดู <laughs>
ก็บ่รู้แล้วแล้วแล้วปั๊บเราเลี้ยวเลี้ยวเก็บบักม่วงเนี่ย
เถียงนานอนดินน่ะจอดอยู่ตั้งนานเลย
อยู่หั่นน่ะ
อืม
มันต้อยเป็นมุมมองเลย
บ่แม่นอยู่พุ่นอยู่เสีย
ตะไคร้
ฮะ
ใบมะกรูด
เรา ตัวกับยิกเหรอ
พริกแห้งข่าครับผม
บอกกับห้วยเลย
รสชาติ
เอ้า เตียงเฮาอยู่ไสคือบ่เห็น
อาหารในวันนี้
ต้องอยู่ฝุ่นตัว
ต้องดูกันว่า จะเป็นอะไร
คนในโทรมาเฮา
ท่านรองประธานก็รับเศษ
อันนี้เดี๋ยวในขวดที่ตะกอนละเปีย
ขออะไรพูดดังๆหน่อย เอากี่ตัววันเนี้ย
ขอในใจ ขอในใจ
ขอให้ใจ ยี่สิบโต คืนนี้
เรียกกินกัน
ทั้งนี่ทั้งป่าอยู่เตะ
นี่ทางข้างฟ้า
เออว่ากันเนี่ย
ต่างคนต่างทำหน้าที่ ท่านรองประธาน เงาะก็จะทำอาหาร
จะไปเกียร์อะไรวะ
ท่านคุณเดช
ต้นหนูไม่ได้เกียร์เด้
เอาใส่ก็ได้
กำลังเกาขน
ว่าอย่ามึงใส่เกียร์แล้วกันได้ใส่อยู่
ส่วนท่าน พ่อเอ๊ะก็ ตามอัธยาศัย
ใส่อีก
ที่ว่าจางแขจางแขแม่นเด้อไม่ได้เกียร์ได้เหมือนเท่า
สองตัวใส่ตัวใส่หลายแล้วเนาะ
ไม่ได้ใส่ เหมือนอันมาขึ้นในใส่เกียร์อันมาเข้าไปใส่เกียร์
มันก็ มันให้ อะไรทั้งวานตัว กินกินตับแก้มบ่
จางกินเลย
อืม ใส่น้อยหนึ่งไม่เสีย
เดี๋ยวอันใส่นี่ก่อน ทางน้ำให้แข็งออกก่อนค่อยใส่หนู
เออไปต้มได้ที่
มันเหนียวหมอเขาว่าเนียน
เอาหัวเนี่ยปวดกิน
เราเล็บบอกแง่ไหม
ว่าตัดที่แหลก
แต่ที่แรกเนี่ยไม่ได้ ผม
เล็บก็มันแสบ
อืม ไม่ ซื้อหนูแต่ก่อนถ้าบ่มีหางบ่กินเด้บ่บ่บ่ซื้อเด้
ของแสบของหาง
ย่างแต่ก่อนถ้าบ่ย่างย่างก็บ่ซื้อไม่มีคนซื้อ ทุกคนอยู่เดียนเลย
ไม่ค่อย
ตัวมัน ตอนนี้
มาตรฐานได้แล้ว
อืม เลยพอตอน
แซ่บนะ
เยี่ยม เก่งใจไว้ มันมาหน่อยเนาะ
ตัวสามตัว
สามตัวครับ หนูใหญ่หนึ่ง สองขาวสอง
ต้มเป็ด นี่เขาเรียกต้มเป็ด โอ้ตัวนี้มันเลยวะ เริ่มหาเอาขาวออก เอาขาวออกกินได้ กินให้เบิดได้ ที่แต่น้ำฝน เกียร์ได้อีกแล้วนะ หลายเสียง
ใส่เกียร์ให้เรียบร้อย
ต้มเป็ดต้มเป็ด อันนี้ใส่ที่หลัง ต้มข่าต้มอันนี้เปื่อยแล้ว
เครื่องอยู่นี้
จึงทิ่มตัวนี้ลงที่หลัง
หนูอยู่นี้ สรุปเป็นเมนูอะไรครับพ่อ
เมนูต้มเป็ด
ต้มเป็ด
ต้มโปโล
ต้มโพดต้มเป็ดต้มโพโล
ต้มต้มหนู
ต้มส้มหมู
ต้มส้มหนู คือเรียกหลายอย่างแท้
พี่เอาไปใส่ได้จะเป็นแล้ว
นะ
ล้นประแดก
ครับครับ เหนียวก้อนเจียก่อน เจียเขาก่อน อ่าหมอพูดเลย
มีคนเนาะ
เองหมดเด้อวันนี้
ไม่เหลือ
โอ้ยเอาถุงยางมาด้วยไหม
อืม
ห่อ
โอ้ยเกินไปเนาะ <laughs> นึบนี่เนี่ยผมชอบอันนี้แหละ จุดการขาย เนี่ย
อะไรดำปื้ดเลย
จากวิว
เออ
อะไรหรอกกินไปไม่ตายแล้วมันสุกแล้ว
ไม่ตายนี่
อืม
ขมเมาขมเมาขมเมา
เอา
เอาเบิดกันอยู่ในหม้อ
อืม
นั่นแหละโอ้โห ปึ๊บปิดฝาต่อหน้าต่อตา สุดยอดเลย บริษัทคนหาหนูเยี่ยม
ดังดังก๋วยจั๊บ
ใส่อะไรอีกเนาะ
ยังไม่บดเลย
นี่เครื่อง
ยังไม่บด แล้ว
ประมาณนี้ครับเครื่องสุดยอด
ขามคือบ่ใส่
ไปแล้ว
ฮะ
ไป
ของตัว
หาก่อน
โอ้ยนี่ตาบนตาบน
อะไรดี
อย่าตาพี่ตาพี่
ได้สะได้สวย นี่แหละน้ำพริกเช้าไม่ต้องคนอีก
ต้มส้มมะขามเปียก
พอไหมเนี่ย
ใส่รส
ใส่หลายเรียบร้อย
อ๋อเห็นเมื่อเช้าบอกพ่อจะพาขึ้นไอ้รังมดแดงไข่มดแดง
มันอยู่ไกล
หมดเองมาใคร
ไข่อ่างลาก
ทำไมเขาไปไหน
ฮะ
ละพอดีละ
ไปนี่
สักเดียว เจ้าของเป็นคนแก่
บอกว่านี่นะอยู่ในกล่องไม่มีกระดาษต่อ
เครื่องปรุง ตั้งเตาก่อน
นั่นเดี๋ยวไปฉันต่างหาก เอ้ยจะเมาเหล่าเนาะแบบ อยากอยากไม่ออกแล้วเนาะ
อืมเขาได้กระช่วงกัน
อย่างก็อย่างเป็นกับมวยไหมล่ะ
น้องคนอยู่เลยเดี๋ยวเบิ่ง
ได้เยอะแล้วล่ะ
ปิดฝาให้เรียบร้อย
ยังสิบตัวละ ขาดไปสิบตัว แต่มูไม่ เออ
ต่อต่างหาก
ก็แบบ สองตัวแล้ว
โอ้กำลัง ไก่กำลังอยู่ตัวโล
เนี่ยแต่มันเป็นรถเที่ยวเขานั่นล่ะ
ฮะ
แต่มันเป็นรถเที่ยวเขา
โอ้ ตักตัก เมียงไก่ว่าเผ็ดยังกัดกับโลกบ่เด็ดเนาะ
ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ
เราก็เผ็ดแล้ว
หนูที่ย่าง
เดี๋ยว จนเมาเนาะ
ท่านรองประธานเงาะ
เราไม่ อัน
ซอยหอมกะเพรา
ไม่ใช่อันนั่นเราเราสิไหวบ่ไม่ใช่อัน
นี่ดิ
เฮลี่อ่ะ
ไหวที่โต้นะ
โอ้ยสิโนเขาหีบนอนลังแยงเนาะ
เราบอกภาษาเจ๊แก่
อืม
ต้อง
อร่อย
ตอบชีวิต ก็เข้าใจอืม
ผงชูรส ใส่ลงไป เกลือ
หน่อยเก็บเลย อะไรอีก
เหลืออะไรอีกครับ
ก่อน
ดูก่อน ตาม
โคตรเลย เป็นยังกัดเนี่ย
ปาด
กินได้บ่เนี่ยเผ็ดคักเนี่ย
โอ้
น้ำอย่างตรงเนาะ
ชิมแล้วที่ มา
โอ้ยน้ำหน่อยก็เผ็ดก็ด้วย
เป็นไง ท่านรองประธานเงาะ อืม ได้นิ้วไหมคุณเงาะจ๋า
โอ้ยเผ็ดเนี่ย
เอ็ด <laughs> ปรุงเองอ่ะ แต่ผมชอบนะเผ็ดๆอ่ะ
บ่มีน
พริกว่อนเลย
ก็เฮ็ดไป
ปึ๊บ
นั่นเยอะเนาะ
ใส่ผักลงไป
กะเพราอะไรอีกยิ่งเผ็ดอีก
อืมนั่นน่ะสิ ปึ๊บ คนสักหน่อย
โอ้
รอชิม สุดยอดของความอร่อย เป็นไงครับท่านเจ้าง้อ ได้นิ้วไหม
ลงคือ
ทรงคือ โอเคขอบคุณครับท่านเจ้าง้อครับ รอชิม
คือต้องคือ ต้องคือ
คือ เวลานี้ครับขออนุญาต ตั้งโต๊ะอาหารสักหน่อยครับผม
กว่าจะเสร็จ โอ้
แล้วแกกินแค่ละนะ
ตายโดนเฮ็ดยากอยู่นะ
แช่เย็นเขาต้องเอามาใส่น้ำเปล่าก่อน น้ำธรรมดาแช่ก่อน ก็ได้ถึงน้ำร้อนแล้วเขาก็ถึงน้ำร้อนแล้วมันก็เขาก็หนัง
โอ้แต่ว่าอันนี้ลวกปานใดมันก็บ่เปื่อย หนังหนาเนาะ
มันหนาเลย
กับหนังหมูป่าบ่เนาะจอดจอดนะ
กำลัง
เรียกอะไรก็
ไม่รู้ แต่คอยกินได้
ผัก ผักกาดขาวไหม
เอามาเอามา
เอามามาที่เหลือเมื่อเช้าเนี่ย
เอามากินเลย
เยอะแยะ
มีอะไรก็คนมาให้หมด น้ำตามาน้ำมาเลย มันจาง
อร่อยมาก
ต้มส้มหนูครับผมสุดยอด
เราได้เทน้ำก่อน
นะ
แข็งละลายหมดแล้วเป็นน้ำ
แล้วมันเย็นอยู่อ่ะ
เย็น
เย็นก็แช่ไว้ก่อนแล้วมันยังไงมันเย็น
เห็น
มันก็มันค่อยเออออก
ยังอะไร
ครับผมเสียงรถ ใช่มันมาครับยำนี่
ลงลงสบาย
หนูสด
เอาแล้วพอแล้วพอแล้วเอาไหม
อ่าขอจานหน่อย
พอมา
ให้ผัก
มาละ
ไหน
มา
เสียงฝนเสียงฝน
เวลากินข้าว
เสียงฟ้าเสียงฟ้าแน่น
นึกว่าจะมีรถมาผ่านโต๊ะอาหารเรา
ฟ้าฟ้าฟ้า ฟ้าแน่นอน
ท่านประธานครับผม
เอาอีกแล้ว
เสียงฟ้าร้องแล้วครับ
พอกินพอกิน
มาลองกล่องรางวัล
ทางหนองบัวระเว
มาหาเราอีกแล้ว ขึ้นยังไงเนี่ย
เนี่ยนะ
ตามลำดับครับผม ท่านรองประธานครับผม
เอาไม่เถอะ
ก็ใหม่ก็ใหม่
เอาไม่ตั้งเถอะ
เงียบเงียบ
อะไรป่ะ
เงียบ
เอาวางไป
ครับพริกนั่นพริกเกาอะไรยังหอมแซ่บเด้อ
อ๋อ แต่เลขาครับผม
เรียกผูกปะเนี่ย
เลขามุมนี้ครับเลขา
เดี๋ยว บอกว่าเอา เอากินเด้อกำลังมา
ฝนกำลังมา
ใส่กุญแจบ่เนาะเนี่ยพอจิตเนี่ย เนี่ยมันพอ เราบ่เฒ่าเด้อ อายุ ไล่ไล่เลียกันไหมเนี่ย
ขออนุญาตครับผม
ตาน้อง
ไหนครับ นี่ครับสุดยอดครับผมผมชอบจังเลยเนี่ย
ตาพดเลย พี่พดอ่ะ
ไปทำให้แบบเอ่อสุกในหม้อข้าวเนี่ย ก็หกสิบกว่าแล้วพูดอ่ะ
อืม
แกงส้มหนูครับผมเรามาชิมกัน
ตายเจ้าพยาบาล โอเค ปลาเอียด ดอกไม้ตายว่าจะบอก ยังประเด็นบอก
ฝนตกเหรอฝนตกไล่เหรอ
โอ้เดี๋ยวนี่เนี่ย
บ้านบ้านมันก็ตาย
น้องๆเขา ใหม่เลย
รับประทานอาหารร่วมกันครับผม ไม่ทราบว่าส่วนไหนของหนูครับ
ยังคนแล้ว
ไปเลยไปเลยมานี่มาเลย
อื้อหือ
ก้อน
วัดสองข้าง
ก้อนสวรรค์แล้วไปหา
รสชาติ
บรรน้ำพญายเจียวหยาไปแล้ว
ใครดูคลิปผม คลิปชิมหนูนี่ <laughs> ไม่มีใครผิดหวังครับ
ก้อนสวรรค์มันที่โอ้มาไก่มาสปีมานะ
อื้อหือ
ไม่ไป
มีทุกอย่างฮะ
ไปทางนี้ก็ก็จะไม่ไกลจากบ้าน
แต่เมนู
ก็ไป
ต้มส้มหนูนี่นะฮะ
ลาด
เขา ผมชอบตรงที่ว่า
บ่เที่ยวนั่น
เขาทำเครื่องปรุงเรียบร้อยนู่นนี่นั่น
มาของมาในไปไกล รอหน่อยหลายเจียวเรียเนาะ
แยกไว้ต่างหาก
ลาดนะครับ
ย่างหนูให้แห้งกรอบ
ของมาก
สับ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 ท่านประธานสับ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 แล้วก็เอามาลงในหม้อโอ้โห ปรุงแต่งรสชาติ
อร่อย
สุดยอดครับผมสุดจะบรรยาย
ต้องเราช่วยเหลือ
อืม
กินหมดนี้จากแล้วนะ
อืม
เขาไม่ได้มาหาช่วยเราจะไปเขากินทำไม
อืม
ไม่ได้หากินง่ายๆ ผมกินล่อหน้าเขาไปงั้นผม
เดี๋ยวเขาอยู่น้ำไหล ลำบาก ใจเจ้าของทำบาปให้โตอืมผมไม่ได้
แชร์ประสบการณ์เล่าสู่ฟังครับผม
เขากินอยู่
ว่าพวกเราอยู่ยังไงกินยังไงครับผม อืม แต่ละเมนู เขาเรียกปลาร้าสะเอะ
เขาจะทำ
อืม สุดยอดครับผม ตามกันเรื่อยๆครับ ขอบพระคุณครับสำหรับการ
เนี่ยเนี่ยจะมาน่ะ
รับชม